สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามารับชมนะับผมช่างโต้งนะครับวันนี้นะฮะเป็นวิธีการนะทดสอบเผื่อใครที่เคยเผื่อใครที่เจอปัญหาอะไรเงี้ยเอออยากจะรู้ว่ามันทดสอบอยังไงมันยังไงนี้เนาะนะฮะก็ตัวนี้เป็นการทดสอบสายชาร์จนะสายชาร์จลําโพงนะ <c oughs> ก็คือว่าบางทีเนี่ยลำโพงเราอาจจะมีปัญหานะฮะ <c oughs> อาจจะช้าไม่เข้าหรือเปิดไม่ติดหรืออะไรอย่างงี้นะครับก็วิธีการ ที่เราจะรู้ขั้นต้นเลยเ ahr, คือเราที่เราอยากรู้ก็คือที่เราต้องรู้เลยนะก็คือว่าสายชาร์จเราเนี่ยใช้งานได้อยู่ไหมนะครับนี่นะฮะมันก็จะมีหลายวิธ <pir ms> ีนะครับอย่างตัวนี้เป็นสายชาร์จของเฟนเดอร์นะครับตัวนี้นะ ender, เฟนเดอร์อินดิโอ2เนาะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีอาการก็คือคือเครื่องเ,อเปิดไม่ติดนะครับลำโพงตัวลำโพงเ,เปิดไม่ติดนะครับนะฮะชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดตัวนี้เป็นสายชาร์จตัวนี้นะครับนี่นะซึ่งเราอยากรู้ว่า มันใช้งานได้ไหมนะครับมันยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับมันจะมีหลายวิธีนะนะครหลักๆเลยก็คือดูโวลต์นะครับดูโวลต์มิเตอร์นะใช้โวลต์มิเตอร์เช็คดูเนาะนะครับว่ามีไฟออกมาไหมนะครับนี่นะฮะอันเนี้ยมีไฟออกมาโอเคนะครับหนึ่งเอ่อสิบห้าโวลต์นะฮะนี่นะฮะสิบห้าโวลต์นะฮะตามสเปคเขานะสิบห้าโวลต์สองแอมป์นะครับนี่นะฮะตามสเปคเขานะฮะนี่ฮะเขาเขียนไว้นะครับนี่นะฮะ 15โวลต์2แอมป์เนาะนะฮะแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีแค่โวลต์อย่างเดียวไงมันมีแอมป์ด้วยนะครับนี่นะฮะก็คือเห็นไหมฮะนี่ฮะเขาก็จะมีเขียนว่าเอาพุทนะฮะ15โวลต์2แอมป์เนาะนะฮะทีเนี้ยเราก็อยากรู้ว่าเออมันมันโอเคมันได้15โวลต์ละเพราะว่าเราใช้มิเตอร์วัดเนาะนะฮะมิเตอร์วัดไฟเช็คดูละมีเอาพุทออกมานะฮะที่ตรงปลั๊กนี่นะครับนะฮะ15โวลต์ละแสดงว่าสายเนี่ยไม่ได้ขาดในละนะครับแต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่า ในตัวเดอปเตอร์ตัวเนี้ยมันยังจ่ายกระแสดได้ถึง2แอมป์อยู่ไหมนะครับวิธีการเช็คก,ก็เราก็ต้องมีตัวแอมมิเตอร์วัดเนาะตัวนี้จะเป็นตัวโหลดจําลองนะฮะเนาะเป็นตัววัดกระแสนะครับว่าซัพพลายตัวเนี้ยสายชาร์จตัวเนี้ยสามารถจ่ายไฟได้ถึง2แอมป์หรือไม่นะครับเนาะเพราะว่าบางทีอ่๋อ่อนจะมีบางกรณีที่มันเสียก็คือโวลต์มานะครับแต่ว่ากระแสไม่จ่ายนะครับเหมือนแบบเหมือนอแดปเตอร์มีปัญหานะฮะนะฮะเหมือนแบบเหมือนแบบคือเสียไปแล้วแต่ว่ายังมีโวลต์จ่ายออกมาเวลาเราวัด เวลาใช้มิเตอร์วัดเนี่ยมันก็ได้15โวลต์นะฮะแต่เวลาเวลาเขาจะชาร์จแบตเตอรีร่เขาจะจ่ายกระแสไปประจุไฟในแบตเตอรีร่เนี่ยมันจะไม่มีกระแสไปอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทําให้เครื่องเปิดไม่ติดชาร์จไม่แบตบไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราลองดูเนาะเนีียด๋ว้ต้องผมลองเบาก่อนนะผมเสียบปุ๊บโอเคนี่นะครับนี่คือ <c oughs> อันนี้คือ14โวลต์เนาะนะฮะเราวัดเนี่ยนะเห็นไหมเมื่อกี้เราวัดต,ตัวนี้ เราเช็คได้นะครับเราเช็คทีิมิเตอร์นะครับได้15เนาะนะครับแต่ว่าเราเราวัดกันเนี่ยอ๋อเป็นไปได้ที่ว่าเนี่ยตัวเนี้ยผมตัวเทสเี้ผมมีไดโอดอยู่ด้วยเป็นไปได้นะครับที่จะหายไปส่วนโวลต์นะครับถูกต้องแล้วนะครับโอเคก็อนนี้ก็ให้ให้คิดซะว่าเป็น15โวลต์เนาะนะฮะเพราะว่าผมมีไดโอดขั่นอยู่เนาะนะครับโอเคนะครับจากนั้นเราก็ลองป้อนกระแสเนาะลองเริ่ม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 ก็เรียกเนเริ่มจ่ายกระแสนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเอ่อ เขาสเปคไว้ว่าเขาเขียนสเปคไว้ว่า2์เนาะแล้วก็เราลองเทสที่2์นะครับว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถจ่ายได้2์หรือเปล่านะครับเราก็ลองสัก2์พอนะครับอย่าให้เยอะนะเดี๋ยวอะแดปเตอร์พังนะครับก็ให้ได้ตามสเปคเขานะฮะสมมติเขาเขียนไว้2็เราก็ลองแค่2พอนะฮะโอเค okay, นะฮะตัวนี้2์ก็ถือว่าตัวนี้อะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะไม่มีปัญหานะคือจ่ายไฟได้2์นะครับ แล้วก็โวลต์สิบห้าโวลต์นะครับโวลต์ไม่ตกด้วยนะครับกระแสคงที่นะครับแล้วก็โวลต์คงที่นะครับโอเคตอนนี้คือเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าอะแดปเตอร์เราอ่ะไม่เสียนะครับเราะนั้นเราก็จะโฟกัสไปที่การซ่อมลำโพงนะครับเนาะนะฮะเผื่อใครเจอปัญหานะวิธีการตรวจเช็คนะครับมันจะมี2กรณีก็คือเช็คโวลต์กับเช็คแอมป์นะครับเนาะนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะซึ่งหวังว่ามันน่าจะมีโยุดนะเผื่อใครมาเจอเนาะเผื่อใครเจอปัญหาเนี่ยไว้ลองเทสดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโหลดเทสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ